วันนี้วันสงกรานต์ครับวันที่สิบสาม เมษายน
เมษายน สองห้าห้าเก้า
วันนี้เพื่อนๆมา ทำกับแก้มทำอาหารกินกัน
มีไข่พ่องปะ
อันนี้ปลาดอนนะครับ อ่าปลาดอนนะครับ อันนี้เจ็บเขี้ยว <laughs> อันนี้แม่ครัวพึ่ง
พี่เพิ่งหันหน้ามาหน่อย
อ่า
แม่ครัวมือหนึ่ง
แม่ครัวมือหนึ่ง
กำลังจะทำอะไร
กำลังต้ม
ต้มไก่
ต้มเนี่ยนะ ตีนไก่ซุปเปอร์
เอออันนี้ต้มไก่ก่อน
ฝีมือข้าพเจ้าเองดังหลัว อันนี้น้อย น้อยโพงามก่อน
ไม่คนงามค่ะ
ปลาลิ้นหมาน้อยน้อยคนงาม
ตีนไก่ซุปเปอร์ค่ะ
อ่า
ยังไม่ได้ลงหม้อเตื้อ
ตัดเล็บจ้างกันอ่ะ
จ้างกะ
<laughs> บรรยากาศ มีเด็กๆเล่น เฮ้ย เอาอันพี่ชายมาหรอ